สวัสดีครับ ผมวินจากเพจ Why Buy This Condo นะครับ วันนี้ผมก็อยู่ที่โครงการ Beatniq Sukhumvit 32 condo ระดับ Luxury ติด BTS ทองหล่อ วันนี้ผมจะมาพาดูสถาปัตยกรรมและการออกแบบที่มีความ unique มาก ๆ เลยนะครับ ก่อนที่เราจะพาไปดู condo กันนะครับ ผมก็อยากจะพูดถึงโปรโมชั่นดีๆ จากทาง SC Asset ก่อนนะครับ โดยในวันที่ 10 กันยาเนี่ยทาง SC จะมีงานใหญ่นะครับ งานใหญ่ก็คืองาน Friends and Family Sale 2020 หรือโปรเพื่อนรัก จะเป็นงานที่เปิดให้ลูกบ้านเนี่ยสามารถจะพาเพื่อนๆเนี่ยมาจอง condo ได้นะครับ โดยจองผ่านทางแอปพลิเคชันรู้ใจของทาง SC Asset นะครับ ในงานเนี่ยจะมี 19 ยูนิตสวยๆ เอามาให้เปิดจองกันนะครับ อย่าลืมวันที่ 10 กันยาจองผ่านทางแอปพลิเคชันนะครับ แล้วก็เฉพาะช่วงเวลา 2 ทุ่มถึง 3 ทุ่มครึ่งนะครับ 90 นาทีเท่านั้นนะครับ ดังนั้นเพื่อนๆ คนไหนสนใจเนี่ยต้องเตรียมตัวกันให้พร้อมนะครับ Beatniq Sukhumvit 32 เป็นหนึ่งใน condo Luxury Collection จากทาง SC Asset นะครับ โดยที่เนี่ยจะมีความโดดเด่นด้วยสถาปัตยกรรมแบบ Mid Century Modern นะฮะที่จะเน้นการออกแบบด้วยรูปทรงเลขาคณิตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเนี่ยวงกลมสี่เหลี่ยมที่เราเห็น แล้วก็จะเน้นการใช้วัสดุที่ค่อนข้างมินิมอลนะใช้หินอ่อนสีขาวสีดำมาตกแต่ง ก็จะทำให้ตัว Beatniq เนี่ยมีความ unique มีความโดดเด่นที่สุดในย่าน BTS ทองหล่อนี่แหละครับ ที่นี่เป็น condo ที่มีความ p r i v a t มาก ๆ นะครับเขามีด้วยกันเพียงแค่ 197 ยูนิตนะครับ แล้วก็ตัว condo เนี่ยตั้งอยู่บน main road สุขุมวิทติดถนนใหญ่เลยนะครับ แล้วก็เพียงแค่ 250 เมตรเนี่ยเดินไปก็ถึง BTS ทองหล่อแล้ว ตอนนี้โซนที่ผมอยู่นะครับก็จะเป็นโซนของสระว่ายน้ำซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในไฮไลท์ของที่บีทนิคด้านล่างเนี่ยก็คือ pavilion pool จะเป็นสระว่ายน้ำเนี่ยแล้วก็มีการดีไซน์ที่ใช้วัสดุพวกหินอ่อนนะนี่เป็นหินอ่อนลาย Arabescato นะครับล้อมรอบตัวสระว่ายน้ำเลย ส่วนทางเดินด้านบนนะฮะที่ผมเดินอยู่ตรงนี้นะฮะก็คือ floating pavilion นะฮะซึ่งจะเป็นทางเดินที่ยกลอยขึ้นมาเดินล้อมสระว่ายน้ำไปนะครับถือว่าเป็นการออกแบบที่ค่อนข้าง unique นะฮะแล้วก็ใช้สถาปัตยกรรมที่ทำให้ตัวตึกเนี่ยดูโดดเด่นมากขึ้น เดี๋ยวเราไปดูข้างบนกันดีกว่านะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง ขนาดในลิฟต์เนี่ยเขายังออกแบบซะขนาดนี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ห้องตำแหน่ง 03 นะครับ ชั้น 11 นะครับ ห้องนี้กว้าง 57.57 ตารางเมตรนะครับ ที่ราคาปกติเนี่ย ราคาปกตินะเขาขายอยู่ที่ 17.67 ล้านนะครับ แต่ว่าในโปรโมชั่นของ SC Asset เนี่ย โปรโมชั่นที่ให้ลูกบ้านกับเพื่อนๆเนี่ยเขามีส่วนลดให้ถึง 4 ล้านบาทนะครับ ก็คือถ้าซื้อในงานเนี่ยจะได้ราคาที่ 13.6 ล้านนะครับ ถือว่าเป็นดีลที่ดีมากนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดห้องนี้กัน ห้องนี้เป็น 1 ห้องนอนขนาดใหญ่นะ อย่างที่ผมบอกไปขนาด 57 ตารางเมตรเนี่ย มันเป็นขนาดที่พอเหมาะนะ คืออยู่แล้วแบบจะไม่มีความอึดอัดเลยนะครับ โซนตรงนี้ที่เราเพิ่งเข้ามานะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนของครัวนะ เขาให้ครัวมาเป็นตัว L พวกวัสดุที่ทำครัวเนี่ยก็จะเป็นแบบหินเป็นหินควอตซ์พวกเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆเนี่ยก็เป็น Cooper Bush นะครับ เป็นแบรนด์ตัวท็อปของเยอรมันเลย อย่างพวกหน้าบานเนี่ย ถ้าไปคอนโดมาหลายๆที่เนี่ยจะเห็นว่าหน้าบานเนี่ยเขายังใส่รายละเอียดการดีไซน์เลย มีการกุ้นขอบสีเทานะฮะ มันทำให้มันดูป๊อปดู unique ขึ้นมานะ ดูเข้ากับสไตล์ของ Beatniq นะครับ หรือว่าอย่างตู้เย็นเนี่ยก็เป็น built-in ให้นะครับ พวกนี้นี่โครงการให้มาหมดเลย หรือว่าในโซนของทางเข้านะฮะ โครงการก็มีทำตู้มาให้ค่อนข้างเต็มนะ ผมว่าเขาจัดมาให้ค่อนข้างครบนะฮะ อย่างเนี้ยตู้รองเท้าตู้อะไรจัดมาให้ครบหมดเลย ถ้าลูกบ้านซื้อที่นี่ไปก็ไม่ต้องบิวอะไร แทบจะไม่ต้องบิวอะไรเพิ่มแล้วนะครับ มาดูกันที่ living room นะครับ ก็จะเชื่อมต่อกันมาจากครัวเนี่ยมา dining กับ living ห้องนี้เป็น 57 ตารางเมตรเนี่ยก็คือเขาจะแบ่ง living เป็นโซนหนึ่งแล้วก็ห้องนอนเป็นอีกโซนหนึ่งนะฮะ ใน living เนี่ยเราจะเห็นได้ว่าบรรยากาศค่อนข้างดีมาก เพราะว่ามันเปิดโล่งนะฮะค่อนข้างใหญ่ dining เราวางได้ 2 ที่นั่งนะ นั่งกินข้าวกันได้ 2 คน ในส่วนของโซฟาเนี่ยเราก็ได้โซฟาแบบ 3 ที่นั่งนะ ก็คือนั่งกันแบบสบายเลย มีเพื่อนมาปาร์ตี้ก็มานั่งกันอยู่ตรงนี้ได้เต็มที่นะครับ ระยะดูทีวีเนี่ยมันห่างไป 2 เมตรครึ่งนะ 2.5 เมตรเนี่ย ดังนั้นเราจะติดทีวีขนาด 55 นิ้ว 60 นิ้วเนี่ยสบายมาก อีกส่วนหนึ่งที่เป็นไฮไลท์ของที่นี่นะฮะ ก็คือตัวระเบียงนะฮะ ระเบียงเนี่ยเขาเป็นดีไซน์แบบ semi outdoor balcony นะฮะ ตัวระเบียงเนี่ยโดยปกติผมจะไม่ค่อยชอบระเบียงที่มันใหญ่ๆนะฮะ แต่ว่าเพราะว่าผมรู้สึกว่าระเบียงใหญ่มันไม่ค่อยได้ใช้ แต่ระเบียงที่เนี่ยด้วยความที่มันเป็น semi outdoor นะ มันเป็น in out มันลิงก์กันในห้องนะครับ ดังนั้นพื้นที่ตรงระเบียงเนี่ยเราไม่ต้องปล่อยเป็นระเบียงเอาไว้ตากผ้าอย่างเดียว เราเอาไว้เป็นห้องอเนกประสงค์นะฮะ เป็นห้องทำงาน เป็นห้องนั่งจิบชาดูวิวได้หมดเลยนะ ก็คือมันเป็นพื้นที่ที่เราได้ใช้งานเต็มๆนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือมันลิงก์ระหว่าง living room กับตัวระเบียงเนี่ยทำให้มันเป็นมุมเปิดขึ้นห้องมันดูกว้างขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูห้องนอนกัน ภายในห้องนอนนะฮะก็มีการออกแบบที่น่าสนใจนะฮะ จุดเด่นของห้องอย่างแรกเลยนะฮะที่เราเห็นในห้องนอนก็คือกระจกบานใหญ่ นะครับ condo ดีไม่ดีเนี่ยมันพูดกันที่กระจกเลยนะอย่างที่บีทนิคเนี่ยกระจกบานสูงจากพื้นถึงฝ้านะฮะแล้วก็สุดผนังถึงสุดผนังเลย นะครับตรงนี้มันจะทำให้ห้องเนี่ยมันมีบรรยากาศที่ดีเพราะมันจะดูโปร่งดูเปิดโล่งขึ้นอีกอย่างหนึ่งที่เป็นจุดเด่นของห้องนอนใหญ่นะฮะถ้าสังเกต condo เนี่ยเราดูง่ายๆเลยดูทางเดินรอบเตียง นะครับ อย่างห้องนี้57ตารางเมตรเนี่ยทางเดินรอบเตียงเยอะมาก เวลาตื่นนอนมาเวลาลงจากเตียงเนี่ยสบายนะครับดูพื้นที่ปลายเตียงนะฮะนี่ผมเกือบจะกางมือได้สองข้างเลยนะเพราะว่าปลายเตียงเขามีพื้นที่เยอะสามารถวางตู้ทีวีวางอะไรได้ค่อนข้างครบเตียงเราวางแบบ king size ได้ถ้าปล่อยเช่าหรือถ้าอยู่เองเนี่ยผมก็แนะนำว่า2คนนอน king size สบายสุดในส่วนของตรงกลางห้องเนี่ยทาง SC Asset เนี่ยเขามีการบิวเป็นโต๊ะทำงานไว้ให้แล้วนะครับโต๊ะทำงานเนี่ยก็ไม่ใช่งานบิวธรรมดาด้วยนะมี top หินอ่อนมีลิ้นชักมีอะไรฟังก์ชันค่อนข้างครบในส่วนของตู้เสื้อผ้าเนี่ย ถ้าตะกี้จำได้ตู้ครัวเนี่ยมันจะมีกุ้นขอบกุ้นอะไรตรงตู้เสื้อผ้าก็มีดีไซน์ที่เขาดึงมาให้มีความน่าสนใจตู้เสื้อผ้านี่ก็บิ้วมาให้นะค่อนข้างจัดเต็มให้แล้วก็เดี๋ยวเราพาไปดูในห้องน้ำนะฮะตรงโซนตรงนี้เป็นอ่างอาบน้ำนะครับ เขาใช้เป็นกระจกใสนะมันก็จะทำให้เวลาอยู่ในห้องน้ำอยู่ในอ่างอาบน้ำเนี่ยมองออกมาเห็นข้างนอกนะแล้วมันก็จะทำให้เวลาเราอยู่ในห้องนอนเนี่ยมันดูห้องมันโปร่งมันกว้างขึ้นด้วยนะผมว่าตรงนี้สำคัญนะการอยู่ condo เนี่ยเราควรจะอยู่ในพื้นที่ที่มันดูแล้วมันโปร่งมันโล่งห้องน้ำเนี่ยก็ใช้หินอ่อนที่ค่อนข้างจะมีลายที่ค่อนข้างจะ unique มากๆนะซึ่งมันต้องเป็น condo ระดับ luxury อ่ะมันถึงจะใช้ของสเปคแบบนี้นะครับแล้วก็จุดสำคัญอีกอย่างหนึ่งเราอยู่ทองหล่อเนี่ยอ่างอาบน้ำควรจะต้องมีนะครับอย่างเนี้ยก็เป็นอ่างอาบน้ำที่เข้าไปนอนได้เต็มเพราะว่าอ่างอาบน้ำเนี่ยมันเหมาะกับคนญี่ปุ่นนะครับยังไงในโซนทองหล่อเนี่ยเราซื้อ condo เนี่ยปล่อยเช่าคนญี่ปุ่นเนี่ย ตึกเนี้ยบีทนิคเนี่ยเหมาะมากๆจากที่ดูห้องมาทั้งหมดนะครับก็จะเห็นได้ว่าทาง SC Asset เนี่ยค่อนข้างใส่ใจในรายละเอียดการดีไซน์ของที่นี่นะผมว่าในราคา 13.6 ล้านเนี่ยแล้วเราได้ของทั้งหมดที่ผมเห็นเนี่ยที่เราเห็นด้วยกันอยู่ตอนนี้ผมว่ามันเป็นโปรโมชั่นที่คุ้มมากๆนะครับที่เนี่ยไม่ว่าจะซื้ออยู่เองก็เหมาะนะจะซื้อปล่อยเช่าเนี่ยก็เหมาะเพราะว่าโซนสุขุมวิทโซนทองหล่อเนี่ย traffic ของ expat ของทางญี่ปุ่นเนี่ยค่อนข้างเยอะนะแล้วตึกนี้ออกแบบมีออนเซ็นมีอ่างอาบน้ำมีอะไรเนี่ยค่อนข้างครบสมบูรณ์ นะครับยังไง ผมว่ารีบๆมาดูกันนะห้องนี้เนี่ยขายเร็วแน่นอน ตอนนี้ผมก็อยู่บนอีกหนึ่งไฮไลท์นะครับของตึก beatniq Sukhumvit 32 นะครับ ตรงนี้เป็น Heated Spa Pool นะครับหรือว่าง่ายๆคือเป็นออนเซ็นฮะน้ำที่เห็นเนี่ยเป็นน้ำอุ่นนะครับอย่างที่บอกไปตึกเนี่ยมันมีอ่างอาบน้ำในห้อง ดังนั้นมันก็เหมาะกับผู้เช่าที่เป็นชาวญี่ปุ่นอยู่แล้ว ดังนั้นคนญี่ปุ่นเนี่ยสิ่งที่เขาชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือแช่น้ำร้อน ดังนั้นการที่มีออนเซ็นในตึกเนี่ยแล้วอยู่บนชั้นดาดฟ้าชั้นสูงสุดอย่างเงี้ยนะครับมันเป็นเรื่องบวกกับตัวโครงการมากๆ ยังไงก่อนจากกันไปนะครับผมก็จะขอฝากโปรโมชั่นดีๆ จากงาน Friends and Family Sale 2020 หรือโปรเพื่อนรักนะครับ พบกับคอนโดยูนิตสวยๆ จากทาง SC Asset นะครับสามารถจะจองคอนโดได้ในวันที่ 10 กันยานี้ในช่วงระหว่าง 2 ทุ่มถึง 3 ทุ่มครึ่งนะครับเพียง 90 นาทีเท่านั้นนะครับ จองได้ผ่านทางแอปรู้ใจ นะครับถ้าเพื่อนๆ คนไหนสนใจเตรียมทำการบ้านไว้ได้เลย นะครับ ถ้าอยากจะรู้รายละเอียดโครงการเพิ่มเติมเข้าไปดูได้ที่ www.scasset.com หรือจะโทรไปที่ 1749 ก็ได้นะครับ